มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้อนคำพูดหมอบีถึงนายกคนที่ 30 ลั่น เปลี่ยนแล้วแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เราหวังอะไรใครไม่ได้อยู่แล้ว ประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือคุณเศรษฐาทวีสิน ล่าสุดในโลกออนไลน์ต่างมีการแชร์คลิป จากรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม เมื่อเจนนิเฟอร์คิมได้เชิญหมอบี ทูตสื่อวิญญาณมาเป็นแขกรับเชิญ และได้ถามถึงเรื่องการเมือง หรือว่านายกคนใหม่ ซึ่งหมอบีได้เผยว่า ดวงทางด้านการเมืองมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคิดว่าโควิดมันแย่แล้ว เดี๋ยวเรารอดูอันนี้เลยของจริง เปลี่ยนแล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เราหวังพึ่งอะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ผมไม่ได้ว่าอะไรใครนะ ย้อนคำพูดหมอบีถึงนายกคนที่ 30 ลั่น เปลี่ยนแล้ว แต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ